สวัสดีครับท่าน สมาชิกวันนี้ทรูวิชั่นครับขอนำท่านสมาชิกมาที่สนามสมโภช700 ปีนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลเมืองไทยลีกนะครับวันนี้เราชมอีกเกมหนึ่งที่ถือว่า สนุกเลยนะครับวันนี้เชียงใหม่ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านครับรับการมาเยือนของพลังกาญจน์ FC นะครับ กำลังจะเป่าเริ่มเกมนะครับที่สนามสมโภช700 ปีนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ เกมเริ่มแล้วนะครับ พลังการครับชุดขาวครับจะบุกจากซ้ายไปขวา เชียงใหม่นะครับในชุดแดง จะบุกจากขวาไปซ้าย
แต่ถ้าเกิดว่าสะดุดเยอะๆนี่ก็ยังห่างจากโซนท้ายตารางอยู่ไม่เยอะนะครับ
ครับ
เอา
เอายิงเลยครับเรียบร้อยเลยโอ้โหจะเข้าเอาตรงนี้โอ้โหเห็นผู้รักษาประตูนั้นออกมาจากเส้นเยอะนะครับจังหวะแรกครับไปสกัดบอลอยู่นะครับแต่ว่าจับบอลไม่อยู่เปิดเข้ามานะครับธนวิทย์กลายไปติดแล้วจะยิงได้ไหมลูกนี้จะ แต่ตัดสินใจซัดเลยครับวันนี้แต่ว่าก็โดนปริญญาอุตภเปานะครับที่ตามติดเลยครับไม่ยอมให้ยิงง่ายๆ
มีจังหวะจ่ายให้เคซาโนะอยู่ลูกนึงครับหลังจากนั้นก็แทบจะไม่ได้เล่นกับบอลสักเท่าไหร่
ครับมาดูครับตอนนี้เริ่มมีโอกาสได้ซัด ครั้งแรกครับลูกนี้ยิงบทเกินไปครับ ครับเปิดสวยมากคนนี้มานูรุนกระโดดเรียบร้อยหรือเปล่าหนึ่งประตู โอ้โหนี่ฉวยโอกาสได้ดีมากๆเลยนะครับเชียงใหม่
ดูตัวไกลเอลสันฮอยครับเปิดมาตรงนี้นี่ไม่มีธงนะครับแล้วดูจังหวะที่กระดกไปครับตรงนี้เอลสันฮอย
โอ้โห
ที่อยู่มุมไกลๆนี่ยกมือกะเฮแล้วเหมือนกันครับกระดกข้ามทางด้านของประสิทธิ์พดุงโชคไปได้แล้วแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
เคสโนให้มาสวยมากมาดูครับจังหวะนี้จะเปิดได้แม่นไหมเปิดเข้ามา ลูกนี้ยังไม่ถึงเพื่อน ยังเก็บได้แล้วลองซัดเลยครับ กดไม่ลงครับเอกสิทธิ์เช้าบุตร มาครับนุรุนเปิดเข้ามาคราวนี้มง กดไม่ลงครับ แล้วโดนสวนครับ คาร์ลอสเนโต้ให้มาคราวนี้เร็วอยู่แล้วลูกนี้ยิงได้ไหมโอ้โหยังออกมาแล้ว ไอ้พานอย ยิงไม่ได้ครับต้องให้คาร์ลอสเนโต้ยิงติดแล้วจับบอลไม่อยู่ไปคุกคลิกเองโอ้โหจับบอลยังไงครับ
ดูแทงมาตรงนี้โอ้โหโดนทำลายจังหวะโดยเจฟสันแล้วบอลมันกระดอนมากำลังจะเข้าทางเหมือนกันแต่หนีไม่มีจังหวะยิงนะครับ
เอาละครับขยับแล้ว เป็นรูนครับปั่นโค้งเข้ามาลูกนี้โอ้โหสำเหลี่ยมเต็มๆเลยครับฟรีคิกของเชียงใหม่
ฟรีคิกของนูรูนครับมันสูงไปนิดเดียวครับ ประตูอย่างประสิทธิ์พดุงโชคนี่ไปไม่ถึงแล้วนะครับมุมตรงนั้นน่ะ
ขยับ แล้วปริญญาลองซัดเองลูกนี้ตรงไปตรงตัวผู้รักษาประตูพอดีครับไพโรจน์เคซาโนะไปเองหรือเปล่าเคซาโนะ ลูกนี้ลากเข้ามาลากเข้ามาแล้วลองซัดเองเลยลูกนี้โอ้โหปัดแล้วไปโดนเสาครับ
ดูครับจังหวะนี้ เคซาโนะโซโล่เองเลยครับจากริมเส้น ไม่เข้าถอยตรงนี้เคซาโนะดึงจังหวะเข้าขวาแล้วยิงหักข้อเลยครับโอ้โห
ลูกเต็มมุมนะครับของทางพลังการเกษณะควายมาให้มาร่าเปิดมาลูกนี้เก็บได้ไหม เจลบยังเก็บได้ครับแปะบอลมาต้องใช้ตัวบังไว้ก่อนแล้วพลิกกลับมายิงเอากลายเป็นเสร็จเลยลูกนี้1-0โอ้โหจนได้ครับโอ้โห อยู่เฉยๆแต่ว่าบอลมาหาครับเฉยเลยครับ
โอ้โห
ทางเอกสิทธิ์
กลายเป็นประตูขึ้นนำเลยครับ เอกสิทธิ์ฉาบุตรครับยิงประตูทีมเก่าซะแล้วครับ นี่ครับดูจังหวะที่ บอลของ เจนรบพยายามจะหาจังหวะยิงเองนะครับแล้วยิงตรงนี้โอ้โหริวชินซาโตะไม่ได้ขยับขึ้นมาครับ ยิงบอลมันเบาอยู่แล้วนะครับแล้วกลายเป็นว่าเหมือนส่งให้เอกสิทธิ์นะครับจับแล้วพลิกยิงเลยครับ ยิงทีมเก่าซะแล้วครับเอกสิทธิ์ฉาบุตรครับ 1-0 ครับพลังการบุกมันนำ
โอ้โหตอนนี้กลายเป็นงานหนักเลยครับสำหรับทาง เชียงใหม่ครับโอ้บอลได้นาที 45+3 นะครับ
ครับก็จบครึ่งแรกที่สกอร์นี้เลยนะครับครึ่งแรกเป็นเชียงใหม่ ตามหลังพลังการอยู่0-1ครับประตูจากเอกสิทธิ์ฉาบุตรในช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับ
ชินซะ ให้ไหมลูกนี้ ไปตัดใจเปิดเอาแล้วจัดใจยิงแล้วจะใช้ตัวบังได้โอ้โหซัดแต่ว่าก็ <laughs> แม่มีผู้เล่นของทางพลังการครับที่เข้าไปบังอยู่พอดีครับลูกยิงของกิติศักดิ์
หาครับเตะมุมครับนูรูนรับหน้าที่เองเลยครับ
นูรูนเปิดเข้ามาขึ้นมาหม่งโอ้โหดูครับกดไม่ลงอีกแล้วครับโอ้โห จะเป็นกฤษณะบ่ากฤษณะปานเข้ามาคราวนี้เบาไปครับเข้ามือของไพโรจน์เฉยเลย ศาสนพงศ์ครับจะเตะมุมนะครับให้พลังการ เปิดโค้งเข้ามาลูกนี้เอ้าโอ้โหนี่แม่ถ้าเป็นสะกิดเท้านิดเดียวนี่มีสิทธิ์เข้าประตูได้เลยครับแล้วจะไปเองหรือเปล่าเกษณะ ไหลมาให้กฤษณะ เปิดมาหน้าประตูลูกนี้มงเรียบร้อยเลยครับ2-0ครับโอ้โห เจนลบสำเภาดีครับซัดประตูที่2ให้กับทางพลังการครับโอ้โห
ยิงประตูได้สักทีครับประตูที่เจ้าตัวรอคอยแหละครับเจนรบสำเภาดีครับหลังจากที่ได้โอกาสลงตัวจริงมาตั้งแต่ช่วงต้นเล็กที่2ครับจังหวะเปิดของกฤษณะครับตรงนี้เปิดเข้าไปเสา2เจนรบโฉบมาโมงโอ้โหยอดเยี่ยมครับลูกนี้สุดยอดเลยครับเจนรบ
นี่ลูกเก่งเขาเลยนะ
โอ้โหเอาครับนับหนึ่งได้แล้วเหมือนกันครับเจนรบ หลังจากที่รอคอยประตูปลดล็อกอยู่นานนะครับ ไปลุ้นบรรดาชลบุรีกับอยุธยาที่มีโปรแกรมพรุ่งนี้ครับ
เนโต้ ว่าตรงนี้ยิงไม่พ้นมือนะครับประสิทธิ์ยังเซฟเอาไว้ได้ครับ
นี่ให้มาพลิกเข้าซ้ายแล้วยิงยังดีที่แนวรับของพลังการ นะครับได้เปิดเข้าไปอีกครั้ง
ต้องเซฟครับโอ้โหลูกนี้เกือบจะมุดใต้คานเลยครับ
ดูครอสเข้าไปบอลมัวจะเบาไปหน่อยครับกำลังจะเสียบมุมเหมือนกันนะครับ
พลังการครับที่ขึ้นไปได้เปิดเข้ามาลูกนี้มองโอ้โหเอาทำเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห ลูกโขกของเจรบสำเภาดีครับโอ้โหลูกนี้ ตะคิวมาเลยครับแต่ว่าได้ประตูด้วยครับโอ้โห
โอ้ บอลเปิดมาเสาไกลที่เจนรบครับขึ้นโขกไปแล้วไพโรจน์ปัดได้ครับแล้วโอ้โหบุครีครับ อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วมันเคลียร์ไม่ออกนะครับบอลมันตกใส่ตัวครับเด้งเข้าประตูไปเลยครับ 3-0 ครับ บุครี โอ้แต่จังหวะเจนรบตรงนี้ก็ไม่ทันได้วิ่งดีใจแล้วครับแต่คิวขึ้นครับ
ตอนนี้โยนมามงได้แต่ว่าประสิทธิ์เยี่ยมจริงครับวันนี้โอ้โห ไม่ยอมเลยจริงครับวันนี้ประสิทธิ์ จะ ผมต้องการเก็บคลีนชีท จ่ายตามช่องมาลูกนี้ทันไหมประสิทธิ์โอ้โห เนี่ยครับโอ้โหนี่สุดๆจริงๆครับประสิทธิ์พดุงโชค
ผู้ยังไงก็ไม่ผ่านประสิทธิ์ครับออกมาแล้ว ใช้เข่าบล็อกได้ดีครับแล้วผู้สินเป่าจบเกมเลยครับโอ้โหกลายเป็นเชียงใหม่ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับพลังการ FC ไป0-3นะครับ